ต่อครับโอ้บ่แม่นต่อเพิงครับเพิง จากสองคลิปแรกที่ถ่ายว่างั้นครับอันนี้คือเพิ่นเอาลงมาแล้ว ที่พานเราเอามาไว้หน้ารถแล้ว พอหมอเราเอาไว้หน้ารถแล้วเพียบู๊ย เต็มเปี้ย ยังบ่หยุดอยู่แค่สองคลิปแรกนะครับเด้อ เพียเพีย เพียเพีย ของแท้อยู่พี่เด้อครับเนี่ยอันนั้นแค่บทแบบฝึกหัดซื่อๆ ภาคปฏิบัติแท้อยู่พี่ครับเนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พูนว่ามันภูเขาภูเวียงก็บ่ปาน พู้นล่ะ พี่เด้อพ่อหมอเฮาขึ้นไปแล้วครับพ่อหมอเฮาขึ้นไปแล้ว มึงเราสิไปว่าจั่งใดอีกบัดนี้ ป๊าดนี่โพดนี่โพดเด้พี่น้อง ผมสูง170ผมว่า กลัวๆผมละไป ห้างเนี่ย ส่วนสิแล้วมี10นาทีแท้คลิปนี้ ติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยติดตาม บอกเลยว่า อึ้ง ทึ่ง เสียว ซูมอีกซูมอีก พ่อหมอกำลัง ทำพิธีอยู่
ครับ แม่นเนาะ
มีบทสวดบ่น้อพ่อหมอนี่ อยู่ต้นอีหยังนี่มันต้นขี้เหล็กป่ะนะครับ
แม่นครับ
อ๋ออันนี้อยู่ต้นขี้เหล็กเด้อครับนี่ ความสูงจากพื้นก็สิประมาณ10 20ผมแถมให้อีก5 เมตรไป สูง มันตุก3ชั้นพุ่นละไปครับเนี่ย แม่นแท้ๆผมว่า25 เมตรไป สู้ฮอดหม่องเราอยู่เนี่ยพี่ พอหมอเขาขึ้นไปไกลแล้ว พูนจะเอกแล้ว <laughs> อันนี้ที่เด็ดเลยครับคำว่าจ๊ะเอ๋เนี่ยผมนี่จำไปใส่เด้อ <laughs> หักแล้วมีเสียงแล้วครับมีเสียงแล้ว อันนี้อีกเทียนึงครับต้นขี้เหล็กเลยครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องต้นขี้เหล็กครับเนี่ย
จะเอ๊ะท่านว่าลูกคน ต้นเล็กเด้
วากลัวไปความยาว ความกว้างนี่วาหนึ่ง คันบ่ว่าเว้าโพดอ่ะ
ว่ากูเองเก่งกันนะ
ความสูงจากพื้นนี่ประมาณ25